สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม เรื่องจากเมล
ครับผม
เอากันที่ตับแรกก่อน
ครับ
เรื่องแรกเลย เรื่องเกี่ยวกับ
เอาเลยเหรอพี่
เชิญดิ
ดึงเวลาก่อนไหม
เฮ้ย อย่าไปดึง เพราะว่าเดี๋ยวยังมีคำคมอีกนะ
ครับ อืมโอ้ยพี่ฆ่าผมเยอะ
คำคมภาษาอังกฤษ
ครับ
ครับ
ครับเรื่อง เรื่องแรกชื่อเรื่อง สายสัมพันธ์ครับ
สายสัมพันธ์
ครับ
อืม
เจ้าของเรื่องเขาไม่ได้แจ้งชื่อมาก็
ครับ
สมมุติว่าคุณเอ็มแล้วกันนะฮะ
คุณเอ็ม
ครับ
อืม
อ่าเรื่องนี้ย้อนไปประมาณสี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
สมัยนั้นคุณเอ็มเขาสนิทกับยายจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณ
อืม
คุณเอ็มแล้วว่าตอนนั้นก็อยู่ประมาณป สี่
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งคุณยายแกป่วยก็ต้องไปรักษาที่กรุงเทพ
อืม
แล้วทางสมัยนั้นก็ไม่ค่อยดีมากกว่าจะไปก็นู่นขับอ้อมไปทางนครปฐมแล้วก็ค่อยเข้าไปกรุงเทพ
อืม ครับ
ด้วยความที่คุณเอ็มเนี่ยเป็นเด็กก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก ยายเนี่ยไปสักพักเลยก็ไม่รู้ว่าหายไปนานเท่าไหร่คุณเอ็มก็เล่นไปวันไปเรื่อยๆอยู่มาวันหนึ่งแกก็เห็นว่าแบบ
อืม
มีมอไซค์เนี่ยขับมาไกลๆละ
อืม
แกก็สังเกตดูลักษณะเนี่ยเหมือนคุณยายคือ แกจะตัวสูงๆหน่อยใส่ผ้าโพกหัว
อืม อืม
เสื้อก็จะแบบมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นเสื้อแขนสั้นคอกลมมีกระดุมเม็ดหนึ่ง
อืม
แกเห็นอย่างเงี้ยแกก็เอ้ายายกลับมาแล้วแกก็วิ่งไปทางถนนตะโกนยายมาแล้วยายกลับมาแล้วก็บอกญาติญาติพี่น้องทุกคนกัน
อืม
แต่พอมาถึงเนี่ยกลับกลายเป็นแม่คุณเอมเองที่ลงมาจากมอไซค์พร้อมกับจ่ายตังค์
อืม อืม
ตอนนั้นก็ทุกคนก็ เห็นเหมือนกันว่าเป็นยายแน่ๆใช่แหละเพราะเพราะแกแบบมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วแม่กับยายเนี่ยแกจะแต่งตัวคือแบบคนละแบบกันเลย
เป็นลักษณะของยาย อืม ครับ
ก็สงสัยว่าเอ้าเมื่อกี้ยายแกลงไปตอนไหน แม่ก็ทำหน้างงก็บอก แม่มาคนเดียว
อืม
แล้วพร้อมก็บอกว่ายายละจากไปแล้ว
ครับ
ตอนนั้นคุณเอ็มด้วยความเป็นเด็กก็ไม่เข้าใจว่าจากจากไปไหน
อืม
แม่ก็บอกยายอะเสียไปแล้ว คืนนั้นอะคุณเอ็มก็เจอเลยคืนแรก
อืม
แกบอกว่าตอนอยู่บ้านอะดึกๆอะแกเห็นยาย อยู่ในบ้านนี่แหละคอยทำความสะอาดเช็ดพื้นถูพื้นเช็ดกระจก
อืม
คุณเอ็มบอกว่ายายคือเวลาแกมีชีวิตอยู่เนี่ยแกเป็นคนรักความสะอาดมาก
อืม
แกมักจะทำอย่างนี้อยู่ประจำ
ครับ
พอแกไม่อยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครทำความสะอาดบ้าน
อืม
คุณเอ็มบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยแหละทั้งอาทิตย์เลยประมาณหนึ่งอาทิตย์
ครับ
แต่บ้านก็ไม่ได้สะอาดขึ้นแต่อย่างใด แล้วลักษณะของยายแกแกจะแบบทำทำแล้วหยุดมันหายใจหอบ
อืม
ซึ่งเป็นอาการเดียวกับตอนที่คุณยายอะเสียชีวิต
ครับ
ผ่านไปประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์คือสมัยก่อนคุณเอ็มบอกว่าเวลานอนอ่ะแกจะนอนรวมกันในมุ้ง
อืม อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะแกไม่มีฟูกก็จะ
อืม
ปูเสื่อนอนกัน
อืม
แต่เตียงยายอ่ะจะพิเศษคนอื่นคือเป็นฟูก
อืม
ด้วยความที่คุณยายอ่ะเพิ่งเสียก็เด็กคนอื่นอ่ะก็กลัวแหละไม่กล้าจะนอนบนฟูก
อืม
แต่คุณเอ็มน่ะตัวแกเป็นเด็กดื้อแกก็อ่ะเอาเลยยึดฟูกของคุณยายเนี่ย วันนั้นอ่ะนอนเลย
อืม
เวลานั้น เวลาประมาณตีสี่อ่ะ คุณเอ็มบอกนอนนอนอยู่ได้ยินเสียงเหมือน ก้อนดินใหญ่ๆอ่ะ ตกลงมาลงใส่หลังคาแล้วมันก็แตกเป็นเสียงแบบเศษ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 ออกมา
อ่า ครับ
คุณเอ็มได้ยินนะก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อ่า
พยายามลืมตาแต่แกบอกว่าพอลืมตารู้สึกเหมือนอาการอะเวียนหัวคือหลังคาบ้านหมุนแล้วก็ได้ยินเสียงวิ่งในหู แกแบบพยายามจะ ปลุก พี่น้องข้างๆให้ตื่นขึ้นมาว่าเอ้ยมันเสียงอะไรวะแต่พอแกลืมตาสักว่าเห็นเหมือนเป็นเงาคนอะมานอนอยู่ข้างๆคือนอนอยู่ข้างนอกมุ้งอะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วเหมือนจะพยายามเบียด ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหมาเปล่าวะมามาเบียดจะนอนบนเตียงอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แกก็เบียดสู้ สักพักก็ได้ยินเสียงแบบเสียงเกาแกะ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 แกบอกเป็นเสียงหมาแกแหละเกาอยู่บนหัวเตียง
อ่า อ่า
แล้วข้างๆอ่ะมันคือคือใคร
เออ
สักพักได้ยินเป็นเสียงหัวเราะ แกบอกว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงคุณยายแน่นอน
อ่า
แล้วแกก็หมดสติไปเลยคืนนั้น
ครับ
พอตื่นเช้ามาคุณเอ็มก็เล่าเรื่องเนี้ยให้คุณแม่ฟัง
อืม
คุณแม่ก็เชื่อว่าเป็นคุณยายนั่นแหละ ว่าแกตามกลับบ้านมาด้วย
ครับ
เพราะว่าวันที่คุณยายแกเสีย แม่คุณเอ็มบอกว่าแกก็ฝากน้องอ่ะจัดการให้หาวัดในกรุงเทพอะไรอย่างนี้เลย
อืม
แกก็กลับมาสุพรรณคนเดียวแกก็นั่งรถเมล์กลับมาคุณเอ็มบอกว่าสมัยก่อนอ่ะรถเมล์มันก็จะแบบ วิ่งทางไกลบางช่วงก็จะคนแน่นบ้างคนโล่งบ้าง
ครับ
แล้วเบาะที่คุณแม่นั่งอ่ะข้างๆจะว่างอยู่ตลอด ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มีคนมานั่งพอคุณแม่แกเรียกคนในรถอะมานั่งด้วยก็จะมองสายตาแบบ เหมือนแบบเรียกมานั่งทำไมเหมือนมีคนก็นั่งอยู่เนี่ยว่ะ
อ่า
อะไรประมาณนี้
อ่า
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เรื่องของสายสัมพันธ์
ครับ
นะฮะคุณแม่คุณยาย
ครับ
นะฮะบรรพบุรุษ
ครับ
เออก็มาที่บ้านแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เหมือนเคยเล่าแล้วเหมือนเคยฟังแล้วคล้ายๆกัน เออคล้ายๆกันทรงมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อกี้เอาหน้าเบียดเบียดมุ้งอ่ะใช่เลยแต่เนี้ยโชคดี
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้าคนละเรื่อง
เออที่ไม่ใช่หน้าเบียดมุ้ง
ครับ
โอเคโอเค นั่นคือเรื่องแรกเองนะ
อ่ะครับก็ส่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
เฮ้ย คุณได้คุณได้คุณได้ประโยคนี้ด้วยเหรอ
ได้แค่นี้เหรอพี่
เฮ้ย มันต้องฝึกให้ได้ดิ
ครับ ไม่ได้พี่ถ้าผมได้เมื่อไหร่พี่ระวังตัวเลยนะพี่
โอ้โหเรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คิดหนักเลยเนี่ย อ่าเอางี้ก่อนจะได้อย่างนั้น
ครับ
พูดให้รู้เรื่องก่อน
โอ้ยากเลยพี่
<laughs> ครับ เรื่องที่สอง
ครับ
จัดมา
ชื่อเรื่องทางลงสายใต้ครับ
ทางลงสายใต้เออ
ครับ เรื่องนี้ก็ไม่ได้บอกชื่อมาอีกแล้วครับ
อืมอืม
ก็จะมีตัวละครประมาณสี่คนก็
ครับ
เรียกเป็นหนึ่งถึงสี่ไปเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
เอ่อวันนั้นอ่ะประมาณปีสองพันสิบแปด
อืม
คุณหนึ่งแกเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ครับ
ก็นัดเพื่อนกันไปเที่ยวไปโคราชนี่แหละ
อืม
ตอนกลางวันก็อ่ะเดี๋ยวออกตั้งแต่กลางวันเลยแล้วกันแวะกินข้าวทำนู่นทำนี่
ครับ
แล้วพอถึงถนนเส้นหนึ่งอ่ะตอนนั้นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
อ่า
แกบอกว่าขับเข้าเส้นเพชรเกษมได้ประมาณสิบกว่านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคราชไปเพชรเกษมเหรอ
ไม่รู้แกบอกอย่างนี้พี่
รอ เพชรไม่ใช่แล้วมั้งมิตรภาพเปล่า ไป
ขับรถขึ้นมาบนถนนเพชรเกษม
เออแล้วเขาจะไปเที่ยวโคราชเหรอ
นครศรีธรรมราช ที่ทางเดียวกันวะ
นครศรีธรรมราชอยู่ใต้แต่โคราชอ่ะนี่คือนครราชสีมา
อ่ะ เออว่ะ
เออคนละอันกัน
อ่ะครับ
ก็บอกว่าเส้นทางลงใต้แต่เขาจะไปโคราชก็เลยงงอยู่อ๋อโอเคเอาใหม่
อ๋อสลับลืม
จูนใหม่
สลับอยู่เรื่อง
จูนใหม่
ครับ
สลับกับอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ตกลงคือเขากำลังจะรวบรวมสมาชิกเพื่อน
ครับ
คือมาจากต่างประเทศ
ไป ครับ
จะไปนครศรีธรรมราช
ครับ
อ่าขับเพชรเกษมอันนี้ถูกต้อง
อ่ะ อ่ะต่อเลย
เชิญเชิญเชิญครับผม
แกบอกว่าก็ขับขับเส้นนั้นอ่ะประมาณได้สิบนาที
อ่าอ่า
แกสังเกตเห็นเกาะข้างทางอ่ะ
อ่า
เห็นเป็นผู้หญิงยืนอยู่
อืม
ลักษณะคือ ใส่เสื้อคล้ายจะเป็นเกาะอกสีม่วง
อืม
กระโปรงยีนหน้าตาคือสวยเลย
อืม
แกขับผ่านไปสักพักอะคือ คุณหนึ่งแกก็ไม่ได้อะไรอะแต่เพื่อนสามกับสี่อะซึ่งเป็น
อืม
ผู้หญิงในร่างผู้ชายอะแกก็จะเมาส์แซวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าหนึ่งเห็นเปล่าแกก็เออเห็น
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนแบบคุยกันว่าเออน้องเขามารอทำงานอยู่งี้ไม่กลัวตำรวจเลยเนาะ
ครับ
ก็แซวกันขำๆสักพักอยู่ดีขับไปอีกประมาณสิบนาทีเนี่ย
อืม
เหมือนเห็นคนอ่ะยืนตรงเกาะกลางถนนเนี่ยแต่ทีเนี้ยคุณหนึ่งเขาไม่ได้สังเกตว่าเป็นใคร
อืม
แต่สามกับสี่หลังรถอ่ะคือสามอยู่ดีก้มหน้าแล้วก็เริ่มสวดมนต์
อืมอืมอืม ครับ
ก็มีสี่อ่ะคอยปลอบอยู่
อืม
สักพักไอ้สองอ่ะมันก็ไม่ได้มองไม่ได้สนใจอะไร
อืม
นั่งอยู่ข้างหน้าเล่นโทรศัพท์คุยกับแฟน
ครับ
คุณหนึ่งก็อ่ะไม่ได้สนใจอะไรขับต่อไปเรื่อย ทีเนี้ยพอตั้งใจสังเกตอ่ะอยู่ดีเห็นว่าเห็นเป็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อืม
มาอีกแก
อืม
สามกับสี่ก็เอ้าตกใจหนักกว่าเดิมเริ่มแบบสติหลุด
เอ้ย อ่า
สองก็เริ่มเริ่มใส่ใจแล้วหันหน้าขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ก็เล่าไปสักพัก ไอ้สองนี่ก็ถามว่า ขับไหวไหมไม่ไหวก็จอดก่อนเดี๋ยวขับให้
ครับ
สามสามพอได้ยินงั้นมันก็โตตะโกนขึ้นมาเลยว่า มึงขับไปเลยมึงขับไปเลยมึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุด
อืม
หนึ่งด้วยความรำคาญก็อ่าเดี๋ยวขับต่อไปแล้วกัน
ครับ
อยู่ดีสองก็หยิบโทรศัพท์โทรหาเจ๊คนหนึ่งขึ้นมา
อืม
เจ๊คนนี้ก็จะเป็นสายมูแหละก็คุยกันสักพักสองก็บอกว่าเดี๋ยวเจอปั๊มก็จอดเข้าก่อนแล้วกัน
อืม
พอขับไปสักพักก็เจอปั๊มคุณหนึ่งก็แวะจอดไปก่อน
ครับ
สามเนี่ยก็ยังสติหลุดอยู่ก็แบบเหมือนร้องไห้โวยวายอย่างเงี้ยคนทางปั๊มก็เริ่มมองกัน
อืม
คุณหนึ่งก็โทรหาแฟนก่อน
ครับ
แต่คุยกับแฟนสักพักอะแฟนก็แนะนำเหมือนที่เจ๊ใหญ่แกแนะนำมาก็คือ
อืม
เดี๋ยว ไปไหว้ขอขมาแล้วก็พรุ่งนี้เช้าอ่ะจะทำบุญไปให้อะไรอย่างนี้นะ
อืม
พอรวบรวมสติได้สักพักอะก็ขับไปกันต่อ พอถึงที่พักเนี้ยก็เริ่มถามสามอ่ะเห็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ครับครับ
สามก็บอกว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะคนเดิมตลอดเลยเหมือนมองเข้ามาในรถอ่ะแล้วก็ชี้หน้าสามกับสี่อยู่
อืม อืม
ก็เลยสติหลุดกัน
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้
เออคือไม่รู้ว่าเจออะไร
ครับ
เหมือนเจอกับเป็นวิญญาณข้างทาง
ครับ
และเจอเพราะอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ครับผม
อยู่ดีๆก็เจอพี่
เออเจอที่ไหนจังหวัดอะไรนะ
เอ่อนครราช
เนี่ยแบงค์มีปัญหากับสองนคร
พี่ผมว่าหลายๆคนเป็นเหมือนผมนะ
ถ้านครราชสีมาอยู่ทางภาคอีสานเป็นประตูเข้าสู่ภาคอีสาน
นครศรีธรรมราช
อยู่ใต้
นครปฐมเลย
นครปฐมก็เป็นทางลงใต้
อ่าครับผม
อ่า
นครพนมเลย
นครพนมอยู่อีสาน
ครับ
เป๊ะไหมฮะ <laughs> คนบ้าอะไรมาสับสนนครศรีธรรมราช
มันแบบนครแล้วก็ สีสีราดราดเหมือนกันนะพี่
อ่า นครศรีโคราชไม่ใช่
นครราชจะ อืม
นครราชสีมา
ครับ
เออนะฮะเส้นทางลงใต้
ครับ
กลางคืน ถ้าขับรถกลางคืน
ครับ
เปลี่ยวมาก
แกบอกว่าตอนนั้นสองทุ่มครึ่งอ่ะคือเส้นนั้นแกบอกว่า
เปลี่ยว
อ้าว
สองทุ่มครึ่งอ่ะเปลี่ยวจริงๆคือพอมันพ้น เพชรบุรีไปแล้วอ่ะ
ครับ
นะก็จะเป็นทางเส้นยาวๆมืดๆไปทางประจวบเนี่ย ประจวบชุมพรอ่ะเส้นเนี้ยก่อนถึงประจวบมันจะมืดโอ้โหกลางคืนนี่ ถ้าถ้าไม่มีรถ
ครับผม
เปลี่ยวไปเลยแต่ส่วนมากรถจะวิ่งเยอะอยู่
ครับ
อ่านะครับ อ่ะ เรื่องที่สาม
เอางี้ผมถามก่อนพี่
อ่า
โคราชนี่ไปทางอีสานนะพี่
ใช่สิ
อ่างั้นถูก
อะไรวะ
งั้นผมจำถูกครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องเรื่องนี้ไปเส้นนั้นครับ
เรื่องนี้ไปโคราชนะ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้คือสลับกันเฉยๆอ่าโอเคโอเคโอเค
ครับ
เมื่อกี้เราไปนครศรีธรรมราช แต่ครั้งนี้เราจะไปนครราชสีมา
ครับ
ครับ เหมือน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 แบงค์ยังงงอยู่ ไหนลองเล่าให้พวกเราฟังก่อนสิ
เออ เออเรื่องเรื่องเรื่องใหม่นะพี่
เอาเรื่องเอาเรื่องใหม่สิ
อ่าครับพี่
จะไปเล่าเรื่องเดิมทำไมล่ะ
อ่าเอาเลยนะพี่ ชื่อชื่อเรื่องคร่อม
ที่เรื่องคล่อมอันนี้คือที่โคราช
ครับ อีสานปะล่ะพี่
อีสานนี่
งานโคราชครับ
เออเออเอออะไรของมันวะ งงกับมันเนี่ยอ่าอ่าเราเล่าสิคล่อมคล่อม
เรื่องเรื่องนี้มาจากคุณหมีนะฮะ
อ่า
คุณหมีแกทำงานขับรถตอนกลางคืน
ครับ
แกก็จะมักจะเจอเรื่องอะไรพวกนี้
อืม
แกบอกว่าตอนนั้นคือไปทางถนนเส้นอีสานนะครับ
เออ
ผ่านโคราช
เออ
แล้วก็แกบอกว่าเวลาแกขับรถอะลักษณะเวลาแกขับรถคือ ถ้าแกเจอของวัตถุอะไรอยู่บนถนนด้านหน้า
อ่า
แกจะไม่ค่อยหักหลบเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ชนเลยเหรอ
ถ้าเป็นของเล็กๆอะไรเจอของตกอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะขับขับผ่านไปเลย
อ่าอ่า อ่า คล่อมเอาคล่อมเอาเออเออเออ
ใช่ก็เลยเป็นคร่อม
ครับ
แกบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะคือแกกำลังไปทางอำเภอหนึ่ง
อืม
ลักษณะถนนตอนนั้นคือเป็นถนนสี่เลน
อืม
เวลาตีสามแกบอกว่าไฟก็มาจากเกาะกลางเห็นเป็นระยะระยะ
ครับ
ช่วงนั้นแกบอกว่าไม่ค่อยมีรถจากอีกฝั่งแกก็สาดไฟสูงเอาเลย
อืม
แกขับไปเรื่อยๆสักพักแกสาดไปทางข้างทางอะ
อืม
เห็นเป็น คนสักคนอ่ะเหมือนทำท่ากำลังแบบเก็บของหรือหาของอะไรอยู่ข้างทาง
อืม
แกคิดว่าเป็นคงเป็นชาวบ้านแถวนั้นมั้งทำของหาย
ครับ
พอแกมองไปทางข้างหน้าแกเห็นเป็นวัตถุกลมๆอะไรไม่รู้แกก็
อืมอืม
ขับผ่านไปเลย
อืม
ขับผ่านไปได้ประมาณสามวิแกได้ยินเสียงมาจากใต้ท้องรถแบบกึกกักกึกกักกึกกักเนี้ย
ครับ
แกก็อ่ะเดี๋ยวจอดข้างทางก่อนแล้วก็ลงไปดู
อืมอืม
ก็หยิบโทรศัพท์ สาดไฟไปดูเห็นเป็นเหมือนหมวกกันน็อกสีเขียวเข้ม
เออ
แกก็อ่ะเดี๋ยวใช้ขาถีบไปแล้วกันให้มันหลุดออก
แสดงว่าหมวกกันน็อกมันติดมาใต้ท้องรถ
ใช่ครับ
เออ
แกก็ถีบอยู่สักพักด้วยความแรงก็ตกไปข้างทาง
อ่า
อยู่ดีก็นึกได้ว่าเป็นลุงคนเมื่อกี้เปล่าที่เขาแบบจะหาของก็คิดในใจอ่ะเดี๋ยวลงไปหยิบแล้ววางไว้ข้างทางกันเผื่อลุงเดินมาเจอ
อ่า ครับ
แกก็สาดไฟพอแกสาดไฟเห็นอะคือแกตกใจเลย
อ่า
แกบอกว่าเหมือนเห็นใบหน้าคนอะอยู่ตรงหมวกกันน็อกตรงนั้น
เดี๋ยว มีหน้าคนอยู่ในหมวก
ใช่พี่
เฮ้ย
ลักษณะเป็นหน้าคนแล้วเหมือนเป็นเลือดแห้งๆอะ
เออ
แกก็ช็อกสักไม่แน่ใจอะช็อกอยู่ก็
ครับ
มองสักพักแล้วเหมือนหน้ามันแบบกล้ามเนื้อกระตุกเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแกแบบ
อืม อืม
หนีก่อนดีกว่าขึ้นรถไปเลย
ครับ ครับ
พอแกใส่เกียร์เหยียบเบรกอะไฟท้ายมันขึ้นแกเหลือบไปเห็นตรงกระจกหลัง
อ่า
เห็นเหมือนอะไรไม่รู้เป็นเงาดำๆอะพยายามเหมือนจะมาเกาะท้ายท้ายรถแกอยู่
ครับ
แกเห็นเนี่ยแกก็รีบขับไปเลย
อืม
ไปถึงปั๊มเนี่ยแกก็ตั้งสติสักพัก
ครับ
ไม่สักพักเลยจนถึงเช้าเลย
ครับ
แกก็อ่ะเห็นเด็กปั๊มไปคุยสักหน่อย
อืม
เล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ให้ฟัง
อืม
เหมือนเด็กปั๊มก็อ่ะพี่ไม่ใช่คนแรกหรอกพี่
ครับ
ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเห็นเป็นประจำ
อืม
น่าจะคนที่เขา เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วเหมือนคอแกขาดแหละแกคงตามหัวแก
อืม ครับ
แต่ชาวบ้านอ่ะเขาเจอแค่ตัวนะพี่อะโชคดีเจอทั้งหัวทั้งตัว
อืมอืมอืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อคือเหมือนแกแกหาหัว
ครับ
หาหัวของแกอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผม
เออนะครับก็เป็นตามเส้นทางที่มันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แม่มันเป็นเรื่องผีที่มันเป็นเรื่องสั้นจริงๆแต่ถือว่าโอเคนะโอเคนะโอเคนะ
ครับ
ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดี
ครับ
เตรียมตัวนะ
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่
ไปหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่
เฮ้ยไม่เป็นไร อ่ะก็ถือว่าน้องแบงก์ก็ทำการบ้านออกมาได้โอเคทำได้ดีนะฮะขอบคุณด้วยสำหรับคุณผู้ชมผู้ฟังที่ส่งเมล
ครับ
นะครับเข้ามาที่ theghostradio thailand at gmail dot com
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการแบบนี้นี่แหละฮะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ